ก็จะมาเล่นในแบบที่เราจะได้ผมฟรีแต่ว่าเราจะต้องเก็บหัวใจนะคะ เรามาดูผสมผมกันดีกว่า อ่ะผิดที่ เดี๋ยวนะ อยากรู้ว่าตรงนี้คืออะไรขอดูหน่อย ไม่มีอะไรเลยเหรอ เราจะต้องไปหาที่มันเป็นคนอันเนี้ย เราต้องเกิดใหม่หรือเปล่า แล้วเขาจะพาไปจุดเกิด หรือว่าจุดเกิดมันคือตรงนี้ อ่ะ ไม่มีอะไรเลย ที่เดิม เป๊ะๆ เรามาเก็บหัวใจกันก่อน อ๋อ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะทุกคน นี่ ถ้าเราอยากได้ทรงผมนี้ กับทรงผมอันนี้ แต่ว่าอยากได้อันนี้สุด อุ้ย อันนี้เป็นหมวก ก็สวยนะ แต่ว่าที่อยากได้สุดก็คืออันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แต่อยากได้สุดคืออันนี้ค่ะ โอเค เราไปเก็บหัวใจกันต่อดีกว่า หัวใจมันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เรา แล้วเราก็เก็บให้ครบจำนวนของทรงผม แล้วเราก็จะได้ อึ๊บ กระโดดไม่ได้ ก็คือมันก็ไม่มีอะไรอยู่ดี อุ้ยทรงผมใส่ลุงอยากได้อะ มีตรงไหนเก็บให้หมด เพื่อนเขาไปทำอะไรกันตรงนั้นอะ ลองเข้าไปดูบ้างสิ อ๋อ เขาจะเข้าบ้านกันใช่ไหม แต่ว่ามันต้องรอหนึ่งนาที โอเค รอด้วย ปีนขึ้นบ้านเห็ดได้ไหม อยากขึ้นบ้านเห็ดอ่ะ ปีนขึ้นตรงนี้ได้ไหม ก็ได้นี่นะอ๋อ ถ้ามันเข้าทางหน้าต่างไม่ได้หรอ อืม เหลืออีกสามสิบวิ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปิดแล้ว แล้ว เอาแล้วเมื่อไหร่จะได้เข้าแล้วทีเนี้ย หรือว่ามันจะให้ไอ้นี่เราเป็น เป็นหัวใจหรือเปล่าอ่ะลองรอ เดี๋ยวค่อยรอตอนนี้มันเปิดแล้วกัน อุ้ยตอนนี้ไม่เยอะเลย โอ้ ตรงนี้ก็เยอะ สงสัยตรงนี้จะไม่ค่อยมีคนเก็บมันก็เลย มีเยอะ เนี่ย ตัวข้างหลังเนี่ย เฮ้ย ทำไมคุณมันคุ้นคุ้น บัส โอ้โห เรียกว่าคุณแพรวาแต่งกันเสมือนเลยอ๋อแต่คุณแพรวาเขาแต่งตัวใหม่แล้วนะคะทุกคน ก็สามารถดูกันได้ที่แพรวาแอนไอไลแคทเกมนะคะไอลาเพิ่งลงไป อ้าย โอ้เหลืออีกสามนาทีนะคะ แล้วก็เก็บหัวใจกันไปก่อนนะ อุ้ย ตรงนี้ก็มี ไป แล้วอุ้ย อู้หัวใจสีเขียว ตอนนี้เอลาได้หนึ่งร้อย สามสิบหกดวงแล้ว เขาพิมพ์ว่าอะไร ฉันเคยอยู่ในห้องแล้ว ห้อง แล้วก่อน เขาหมายความว่าอะไร ลองเก็บไปอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะเปิดเองแหละ ตอนนี้มีร้อยสี่สิบแล้ว โอ้ เกิดมาใหม่อีกเหรอ เก็บเก็บเก็บ เก็บเลย นี่คือ อ๋อ การรวบรวมหัวใจทั้งหมด ตอนนี้มันน่าจะเหลืออีกหนึ่งนาทีแล้วปะ เราไปดูบ้านเห็ดกันก่อนดีกว่า อุ้ยมันมีบ้านเห็ดหลายหลังนะเนี่ย บ้านเห็ดมาแล้ว เปิดหรือยัง โอเค ฉันเป็นโล ฉันเคยเป็นโล โลมาหรอก อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่เอรันเล่นแบบนี้ เหลืออีกหนึ่งนาที เย้ ไปเก็บรออีกสักสองสามเม็ดก็พอ โอเค ครบสามเม็ดแล้วก็กลับ ก็จบ เหลืออีกหนึ่งนาทีโอ้ my god พิมพ์อะไรกันเยอะขนาดนั้น ใกล้เปิดแล้ว โอ๊ยเพื่อน ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีสิบสองวินาที ไปเก็บรอดีกว่า มันก็ต้องรออีกหนึ่งนาทีกว่ามันจะเปิด ต้องรอตั้งห้านาทีเนี่ย แล้วก็ไปเก็บหัวใจรอยังได้เลย ได้เป็นร้อยแล้วนะ ตอนเนี้ย เปิดยัง ยังไม่เปิดชัวร์นั่นไง อีกนิดนึงตอนหรือว่ามันจะให้เอ่อหัวใจเรา ตอนนี้เรามีหนึ่งร้อยหกสิบหกนะทุกคนจ้องเลขนี้ไว้ดีๆนะคะ ซึ่งผมเยอะมากเลย เหลืออีกยี่สิบวิ ตื่นเต้นน่ะ จ้องเลขตรงนี้ไว้ให้ดีนะคะ อ้าย หกวิ สามสองหนึ่ง เฮ้ย อะ แล้วเราได้อะไรก่อน คืออยากรู้ว่าเราได้อะไร หัวใจเราก็ไม่ได้นี่ เอา แล้วจะรอไปทำไมล่ะเนี่ย ขึ้นยังไงมันไม่มีทางขึ้น เก็บ ให้เดินเก็บอย่างดีกว่าเลย ไม่ต้องไปเสียเวลารอด้วย นี่ตรงนี้มีเยอะ เก็บดีกว่า อุ้ยใกล้จะสองร้อยแล้ว แต่ว่าทรงผมที่ไอลาจะเอาอะมันเป็นพันเลยอะ ก็ต้องเก็บนะ ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ทรงผมฟรีค่ะ ของฟรีมีประโยชน์ เก็บไปให้หมดนะหัวใจอะตรงไหนเหลือก็อย่าให้มันเหลือ เก็บไปให้หมด ไม่จะว่าไปตรงนี้ก็เยอะนะ เนี่ยตรงนี้เยอะเลย อ้าว ยังไม่ได้เก็บหรอ เราลองไปดูฝั่งโน้นกันดีกว่า นี่ตรงนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวไอลาขอตัวไปเก็บให้ถึง สามร้อยก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะไอลาก็ได้ทำการ เก็บหัวใจได้สามร้อยแล้ว ก็ คือแบบ ไม่รู้ว่ามันจะได้เป็นพันตอนไหนขอรีเซ็ตแป๊บนึงนะ โอเค ก็จะอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า หรือไม่ก็อยู่ฝั่ง ข้างๆจะไม่ได้อีกแล้ว นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ ก็จะอยู่ฝั่งใกล้ๆกัน คืออันเนี้ยมันเป็นเนี่ยดูดิ มันเป็นตั้งพันหลายพันเลยนะ ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ทรงผมอะไรเลย ไหนขอดูทรงผมที่แพงที่สุดหน่อย ที่ถูกที่สุดไม่ใช่ที่แพงที่สุด เฮ้ย อันนี้ถูกสุด ได้ไหม เขาพิมพ์อะไรของเขาทุกคน แล้วทำไมเขาเป็นอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเอาให้ถึงแค่ประมาณสี่ร้อยก่อนเนาะ เพราะว่าเก็บไปก็นานอยู่ ทุกคนจะได้รู้นะว่าไอดา เก็บแล้ว มันนานขนาดไหนก็จะได้มาเป็นร้อยหนึ่งอะ ครบ ดึงดึงดึง อุ้ยอ้าวทำไมเมื่อกี้มันเป็นสองรอบอะ ทุกคนเห็นใช่ไหม อุ้ยข้างบนมีเยอะมาก เก็บคนเดียวไม่แบ่งใครหรอก ตรงไหนมีเยอะอีก ตรงนี้มีหรือเปล่า ทุกคน ไอลาชอบเจอแบบ แบบเจอที่มันมีเยอะๆ แต่ขึ้นไม่ได้ เป็นไรไม่รู้ ชอบเจอตรงที่มันมีมีดาวเยอะ มีหัวใจเยอะๆ แล้วมันก็ขึ้นไม่ได้สักทีก็เป็นไรไม่รู้อะทุกคน อุ้ยตรงนี้ก็มีนะ อุ้ยมันกระตุกสองรอบเยอะอะ อุ้ยใกล้จะสี่ร้อยแล้ว โอ๊ยเก็บไม่ได้ทุกทีเลย ตรงนี้มีไหม ไม่มี แต่ส่วนใหญ่อะมันจะชอบมีตรงแบบขอบขอบนอกๆอะตรงประมาณเนี้ย เรามาดูกันว่ารอบนี้มันจะมีไหม อุ้ยข้างบนนี้มีแต่มันขึ้นยังไงอะ เดี๋ยวเดินดูก่อน ก็ไม่มีที่ให้ขึ้นนี่นะ แล้วขึ้นมันยังไง อ๋อ ชึบอัก อัก ตรงนี้ อ๋อ เดี๋ยวขึ้นเลย ไปขึ้น วิตอนยังไม่เก็บไม่มีเยอะเท่านี้ อุ้ยสี่ร้อยแล้วไม่รู้ตัว โอเคนะคะ ใครเนี่ยที่อยากให้ต่อ อี พี สอง แล้วก็อยากให้ โอ้ โอ้ my god เขาไลค์เขานี่กันเยอะมากเขาแชร์กันเยอะมาก ก็ใครอยากให้ต่อ อี พี สอง ก็เมนได้นะคะ แล้วก็ส่วนใครเนี่ยที่อยากให้ต่อ อี พี สอง และอยากให้ต่อให้ได้ เอ่อ หัวใจกี่ดวงก็คอมเมนต์มานะคะทุกคนนะ ก็ตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เย้